สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง YouTube ลิ้งค์ดูบอลครับ ช่องที่สามารถติดตามบอลสด ทุกคู่ทุกลีกที่น่าสนใจครับ มีไฮไลท์ฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลอีกมากมายครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดผลบอลและโปรแกรมบอลที่น่าสนใจ วันนี้วันศุกร์ที่ 3 พฤศจิกายนครับ จะมีคู่ไหนน่าสนใจ ก่อนอื่นเลยเรามาดูผลบอลของเมื่อวานกันก่อนเลยครับ ลีกโคปาอิตาเลียครับ คู่แรกครับซัสโซโลเสมอกับทางด้านสเปเซีย 0-0 ครับ คู่ที่ครับโตริโนเสมอกับทางด้านโฟนซิโนเน 1-1 ลีกโปรตุเกสลีกครับสปอร์ติ้งลิสบอลชนะฟาเรนเซ่ 4-2 ลีกบราซิลเซเรียเอคุยอาบ้าแพ้ให้กับวาโกดากามา 0-2 ครับ คู่ที่ 2 ครับโกยาแพ้ให้กับบรากันติโน 0-2 ครับ คู่ที่ 3 ครับเซาเปาโลชนะครูไซโร่ 1-0 ครับ สำหรับใครที่อยากรับชมการวิเคราะห์บอลคู่ต่อคู่สามารถกดตัว i มุมขวาบนเพื่อรับชมได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลบอลคร่าวๆสำหรับผลบอลที่น่าสนใจของเมื่อวานนะครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ ศึกแรกของวันนี้ครับลีกบุนเดสลีกาเยอรมันดามดตัดพบกับโบคุม ศึกต่อมาเป็นของกัลโช่ เซเรียอาอิตาลีโบโลญญาพบกับราซิโอ ศึกต่อมาเป็นของลาลีกาสเปนลาดพันมาสพบกับแอตมาดริด ศึกต่อมาเป็นของลีกเอิงฝรั่งเศสปารีสแซงแชกแมงพบกับมงเปรลิเย่ ศึกสุดท้ายของวันนี้ครับลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเลสเตอร์ซิตี้พบกับลีดยูไนเต็ดครับ ส่วนทางด้านใครที่อยากดูบอลสดนะครับ สามารถติดตามได้ที่ลิ้งค์ดูบอลได้เลยครับ เราจะมีการไลฟ์สดทุกวันทุกคู่ทุกลีกให้ทุกท่านได้ชมอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจคร่าวๆ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ใครอยากดูเต็มๆ สามารถเข้าไปดูได้ที่ www.linkdoball.com หรือแอดไลน์ @linkdoll สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ